เที่ยวนะครับ มัสยิดมะละกานะครับ เป็นมัสยิดที่อยู่ติดทะเลนะ
อะไรก็สนุก
ก็ไม่ใช่มัสยิดธรรมดานะครับ เป็นจุดชมวิวช่องแคบมะละกาด้วย
อ๋อ
ท่องเที่ยวนะครับ ช่องแคบมะละกา เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่า บรรยากาศเป็นยังไงนะครับข้างใน แต่ดูสวยงามทีเดียวนะครับ
Okay, since you have big belly, then <laughs>
Big
Big belly
big
พุงโต
big bear
belly พุง
you can hold this.
ถ่ายให้แม่ดูดิพ่อ
Hold this.
ถ่ายให้แม่ดู
นี่นะครับกำลังใส่สโลงนะครับ
Yeah, the sarong.
Sarong.
Ah, correct. Big belly.
Thailand we also call sarong. Same.
โอ้
Oh yeah, same, huh?
Same same.
So same.
My turn. โอเคแต่งตัวให้เหมือนชาวมุสลิมนะครับ นี่นะฮะ
เราวันนี้เราใส่กางเกงขาสั้นมานะครับ
ขาสั้นมาก็ไม่ได้ครับต้องเปลี่ยน
เขาต้องบังคับให้เปลี่ยนนะครับ
เป็นสรงนะครับเนี่ย
ใช่
สรงครับ
ส่วนเด็กไม่ต้อง
เด็กไม่ต้องนะครับ ก็ แปลกใหม่ดีนะครับ ได้
ใช่ไหม
แต่งตัวได้
ได้ feel
feeling นะครับนี่
กลายเป็นคนอินเดียไปแล้ว
เออ
โว้ยโว้ยพ่อกลายเป็นคนอินเดีย ครับแต่
มาเลเซียหรอกมาเลเซียไม่ใช่อินเดีย ครับเตรียมตัวเข้าไป Straits Mosque นะครับแต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยนะครับ นุ่ง sarong เรียบร้อยนะครับ ช่องแคบมะละกานะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้มาเห็นช่องแคบมะละกาด้วยตาของเราเองนะครับ ก็น่าจะแคบสมชื่อนะเพราะมองเห็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลยนะเกาะสุมาตรา
เออมองเห็นเกาะ
เกาะสุมาตราประเทศอินโดนะ
อ่า
อินโดนีเซียนะครับ ก็ แน่นอนถ้าเรือผ่านไปผ่านมาอย่างนี้เนี่ยก็มองเห็นเลย
มองเห็นใช่ใช่
เรือใหญ่มันเห็นแต่ไกลเลย นี่เรือกำลังแล่นนะเนี่ย
ไม่ได้
หลบไม่ได้
ก็มองเห็น
ใช่ ก็เลยเป็นฐานที่มั่นนะตั้งป้อมปืน ยิง
อืม
นะ หรือไว้เก็บสวย
ช่วยเก็บ
เรือพาณิชย์ก็เก็บสวยเฮ้ยมีเรือลำนั่นเข้ามา
ออกไปหน่อยส่งเรือตำรวจออกไปหน่อย
ส่งออกไป ตำรวจไปหน่อยไปขอค่าผ่านหน่อยอะไรอย่างงี้
นี่เราว่าขับไป
ถ้าขับดี
กำลังเดินหน้าลง
ดูแล้ว
ใต้ไป
ใช่ดูแล้วมีความเร็วนะเห็นขยับ
นี่ขยับอยู่เลย
ดูไกลๆยังเห็นว่าขยับนะ
ใจยังเห็นเลยว่ามัน เรือหนี
เรือเคลื่อนไหวนะครับก็ นี่นะครับช่องแคบมะละกานะครับ one two.